ใครก็ตามนะครับที่ได้มาเที่ยวในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะได้พบกับคนดังในดวงใจครับและเพื่อให้เป็นประสบการณ์สุดพิเศษครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับก็อนุญาตให้ผู้ที่มาเที่ยวสามารถกอดหอมโอบแล้วก็สัมผัสครับพร้อมกับถ่ายรูปได้อย่างจุใจทีเดียวครับ หรือจะท้าประลองครับกับนักกีฬาคนโปรดห้องของกีฬาครับมาก็สนุกสนานเพลิดเพลินกันครับที่นี่ครับคุณผู้ชมสามารถสัมผัสจับต้องกับอุปกรณ์ต่างๆครับในนี้ได้อย่างเต็มที่เลยครับ และห้องนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นห้องกีฬานะครับแอบยืนตัวแข็งนิดนึงนะฮะอยากเป็นหุ่นขี้ผึ้งหน้าตาดีๆเหมือนคนข้างหลังผมบ้างครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับต้องเทียบกันสักนิดนึงฮะพยายามอยากจะหล่อเหมือนเขานะฮะไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมต่อดีกว่าครับว่าภายในห้องกีฬาเนี่ยนะครับจะมีดารานักเตะดังๆคนไหนบ้างครับเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ผมอยู่ข้างๆนะฮะซุปเปอร์สตาร์นักเตะนะฮะโอ้ยเริ่มเมื่อยหลังแล้วครับคุณผู้ชมเอ่อผมอยู่ข้างๆกับเดวิดเบคแฮมครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณเบคแฮมสักนิดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับไม่รู้เขาฟังภาษาไทยออกหรือเปล่านะครับ อยู่ท่านี้นานหรือยังครับคุณเบคแฮมครับ แม่หยิ่งซะด้วยนะฮะเขาไม่คุยกับผมนะ ด้านซ้ายมือของผมครับเขากำลังทดสอบฝีเท้ากันอยู่ครับว่าแม่ การเตะจะยิงเข้าประตูได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยจะพอสู้เขาไหวหรือเปล่านะฮะ นักเตะแข้งทอง สู้ๆ เอาละคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับผมผมกำลังเตะลูกโทษนะครับเสียงเชียร์ดังสนั่นหวั่นไหวครับมาชมว่าผมจะเตะเข้าหรือเปล่าครับเอาใจช่วยด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ฮะอันนั้นวอร์มฮะวอร์มฮะ เย้มันเบาไปนิดนึงฮะ มันออก และเล่นครับคุณผู้ชมครับมันเข้าไปแล้วครับหนึ่งลูก เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ครับไทเกอร์วูดก็ไทเกอร์วูดนะครับกำลังเล็งอยู่นะฮะทีนี้มันเป็นตาของผมแล้วครับว่าเดี๋ยวจะดูว่าผมจะตีลงหลุมหรือเปล่านะครับวันนี้ค่อนข้างโชคดีฮะได้มีโอกาสได้มาแข่งกับคุณไทเกอร์วูดครับ ถึงขั้นเครียดเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่ต้องกังวลครับ ตาผมแล้วล่ะ แม่คุณผู้ชมครับ สบายสบายครับช็อตนี้นี่บอกว่าชิลนะฮะ เสียงปรบมืออย่าเพิ่งหยุดนะครับ ไทเกอร์วูดถึงขั้นเครียดเลยนะฮะ
หวังก็สมดังตั้งใจ และทาง
ที่เห็นนี่ไม่ใช่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเรากำลังมอบทองนะฮะ ไม่ใช่ครับนี่คือคุณเขาทรายกาแล็กซี่ครับเป็นนักมวยครับของคนไทยเลยนะครับแล้วก็ขยับไปตรงฝั่งนู้นครับจะเป็นเรื่องของกีฬาการยกน้ำหนักครับ
ทางไม่สำคัญ
แม่คุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าการยกน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยกิโลสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องชิลๆเลยครับผมอยู่กับคุณปวีณาทองสุขนะฮะด้านข้างนี้นะฮะ แม่มาที่นี่ได้ออกกำลังกายจริงๆเลยครับ ขอวางก่อนนะฮะ
สิ่งที่
เดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่าฮะ
สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร่ ก็ไม่ไกลเกินฝันเส้นขอบฟ้า
กีฬาต่อไปครับที่พามาดูในห้องกีฬาครับคุณผู้ชมครับนี่คือบาสเกตบอลครับบาสเกตบอลเนี่ยนะครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติครับจากเหยาหมิงฮะเหยาหมิงนี่เขาเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับของประเทศจีนครับอากาศข้างบนเป็นไงฮะ น่าจะสบายดีนะครับวันนี้นี่ขอประชันฝีมือกับเหยาหมิงซะหน่อยครับ นี่ถือว่าโอ้โห ไม่ธรรมดาจริง
รวมฝันเราเป็นหนึ่ง
มันง่ายจริงๆนะคุณผู้ชมฮะ